ถ้าถามว่าทำไมถึงเป็นทุเรียนเจ๊ดานะคะ เราอ่อนเท่ากับเปียก เราการันตี อยากให้ลองชิมอ่ะพี่ เราขายกันในราคาที่ถูกจริงๆค่ะ ตอนนี้นะคะมีหมอนทองนะคะ โลละ 99 บาทค่ะ แล้วก็มีชะนีนะคะ ของจันทบุรีโลละ 89 บาทค่ะ ยืนหนึ่งในอยุธยาค่ะ ปังมาตลอดเลยค่ะ เราก็รู้สึกว่าตรงนี้แหละมันคือที่ที่แบบว่ามันใช่สำหรับเราแล้ว สวัสดีค่ะ ชื่อร้านเจ๊ดาผลไม้ซิ่งนะคะ ยืนหนึ่งในอยุธยาค่ะ ที่บ้านขายมาตั้งแต่ตอนหนูเด็กๆเลยค่ะ แต่ว่าหนูอยากพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส แต่ก่อนที่บ้านนะคะขายจำนวนน้อย อยากทำอะไรแล้วแบบว่าปัง ไปหาเจาะสวนที่แบบว่าคิดว่าส่งให้หนูได้ในราคาที่ถูก ก็เลยคุยกันว่าราคาเนี้ยหนูจบได้เท่านี้พี่ไหวส่งหนูไหม เขาก็ทำส่งขึ้นมาให้ เป็นที่มาของคนเคยมาพูดค่ะ เวลามาซื้อว่าอุ้ยนี่เห็นป้าเจดายืนอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยในรูปอะค่ะเขาก็เลยตั้งกันว่าเป็นเจดายืนหนึ่งในอยุธยา มันเป็นถนนเส้นหลักอะค่ะพอเวลาใครมาก็จะผ่านมาซื้อโรตีสายไหม ก็จะมาแวะซื้อทุเรียนเจดาใช่ก็เลยเป็นที่มาของคำว่ายืนหนึ่งในอยุธยา ก็จะขายแค่6 เดือนค่ะของหน้าทุเรียน ตั้งแต่เมษาเลยค่ะ ยาวไปยันประมาณกันยาต้นกันยาเริ่มหมดแล้วค่ะ ช่วงแรกๆวันแรกจะเงียบหน่อยหลังจากนั้นหนูก็แบบว่าโพสต์ในกลุ่มเพจอยุธยาค่ะ หลังจากนั้นมาคือปังมาตลอดเลยค่ะ ปังมากเราก็รู้สึกว่าตรงนี้แหละมันคือที่ที่แบบว่ามันใช่สำหรับเราแล้วช่วงพีคเลยนะคะ วันหนึ่งประมาณ 11 ตันค่ะ ส่วนมากจะเป็นเสาร์อาทิตย์ ถ้าแบบพีคเลยหน้าของมันก็ประมาณ 20 เมษาไปแล้ว ถึงพฤษภาโอ้วันนั้นนะ 4-5 คัน 4-5 คันตลอด ตอนนี้นะคะมีหมอนทองนะคะ โลละ 99 บาทค่ะ ของจันทบุรี แล้วก็มีหมอนทองของระยองนะคะ โลละ 140 บาทค่ะ แล้วก็มีชะนีนะคะ ของจันทบุรีโลละ 89 บาทค่ะ เอาง่ายๆ เราคุยกันก็คือว่าเราเน้นจำนวนพี่ อย่างสมมติเรารับมาเราคิดแค่ว่าเราขายแค่วันละ 8 ตันนะหนูเอาแค่ 10 บาท ตันหนึ่ง8 ตันละหมื่น8 ตัน 80,000 เราอยู่ได้เขาอยู่ได้ช่วยๆกัน ลูกน้องจ้างเท่าไหร่ที่เหลือเป็นของเรา ถ้าถามว่าทำไมถึงเป็นทุเรียนเจ๊ดานะคะ อย่างของเราเราบอกเลยว่าเราอ่อนเท่ากับเปียก เราการันตี อยากให้ลองชิมอ่ะพี่ เราขายกันในราคาที่ถูกจริงๆค่ะ แต่ว่าถูกแล้วเราก็เน้นคุณภาพนะคะ แต่อย่างน้อยว่าถ้ามันซื้อไปแล้วมันแบบว่าอุ้ยไม่หวานเลยค่ะ รสชาติมันจืด อ่อนเท่ากับเปลี่ยนค่ะ โทรเบอร์มาได้เลยค่ะ เบอร์เจ๊ดา รับได้ตลอดค่ะ เราจะถามเนื้อลูกค้าก่อนเลยว่าลูกค้ากินเนื้อไหนคะ เอากำลังกิน เราจะเคาะแล้วซาวเสียงให้ลูกค้าฟัง ตั้งอยู่ตรงหน้าพระตำหนักสิริยาลัยนะคะเส้นหน้าโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาค่ะ หรือว่าเขาเรียกกันว่าถนนกินเส้นนะคะ เปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 5 โมงเย็นค่ะ ของทุกวันไม่มีวันหยุดเลยค่ะ ถ้าใครที่แวะมาอยุธยา มาไหว้พระ มาซื้อโรตีสายไหม อย่าลืมแวะร้านเจ๊ดาผลไม้ซิ่งนะคะ